เอาใจสายกินเจที่งาน Thailand J Food Festival กับเมนูน่าอีท FOODVILLE Central Eastville บัตรแบบไม่แลกคืน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รับคูปองฟรี นมถั่วเหลืองดีน่างาดำหนึ่งกล่อง ร้านแรกอาหารเจอิ่มบุญ กับเมนูสูตรเชฟบิ๊กข้าวผัดกาหนาฉ่ายเต้าหู้ทอดและคะน้าฮ่องกงเจียน ใครที่เป็นสายข้าวผัดต้องชอบเมนูนี้อย่างแน่นอนเลยค่ะคะน้าและเห็ดฉ่ำๆ เครื่องแบบจัดเต็ม น่ากินมาก ถ้าซื้อเมนูเชฟที่ร้านอาหารเจอิ่มบุญ รับฟรีน้ำแร่มิเนเล่หนึ่งขวดอีกด้วยอ่ะ คุ้มสุดๆเลย ไปต่อกันที่ร้านบักกุเตหอมหมื่นลี้กับเมนูหมูกรอบผัดพริกเกลือ นี่มันไม่ใช่โปรตีนเกษตรแล้วนี่มันหมูกรอบ เชฟเขาก็เอาไปทอดทอดผัดผัดๆกับพริกแห้งและถั่วลิสง ที่เด็ดของเมนูนี้อยู่ตรงนี้เลย ผงหม่าล่า นี่เลยเขาก็โรยโรยๆนะคะ แล้วก็คลุกๆกรอบผัดพริกเกลือหอมเตะจมูกสุดๆเลยค่ะ ทางร้านเขาใช้ผงหม่าล่าสูตรเจ ช่วยให้อาหารมีรสชาติมากขึ้น ไม่เลี่ยนอีกด้วยค่ะ ขอบอกว่าเมนูนี้จะกินเป็นกับข้าว หรือกินกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยไม่เบาเลยค่ะ ไปต่อกันที่ร้าน Wednesday กับเมนู หมูย่างแกงกะหรี่ญี่ปุ่น พี่เชฟก็เอาโปรตีนเกษตรไปย่าง ซึ่งออกมานะคะ หน้าตาเหมือนหมูย่างสุดๆไปเลย น้ำแกงกะหรี่ก็ดูเข้มข้นมาก กินกับข้าวญี่ปุ่นร้อนๆ หืม อร่อยสุดๆเลยค่ะ โปรโมชั่นยังไม่หมดค่ะ ซื้ออาหารเจ เก้าสิบ บาทขึ้นไป รับสิทธิ์แลกซื้อน้ำดื่ม หนึ่งแถม หนึ่ง อีกด้วยนะ Thailand J Food Festival Central Food Park และ Food Patio ทุกสาขา หนึ่งถึงสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ไปกันเลย